พรุ่งนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง
อืม อืม
หมอคิมหมอโบ
อ้าวสวัสดีครับหมอปืน
สวัสดีครับ นี่นัดผมมาขอบคุณอะไรป่ะครับเนี่ย
อืมเออคือไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะนะ คือที่ฉันโทรตามนายมาเนี่ยคืออยากจะให้นายช่วยยืนยันกับหมอคิมหน่อยว่านายอะพาฉันไปเจอพันตรีนพพรนายทหารโภชนาการมาจริงๆอะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าผมจะจับผิดหมอโบหรือว่าอะไรนะครับ แต่วิธีการที่ผู้พันเขาพูดมาเนี่ยมันฟังดูแปลกๆนะครับ คือมันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอะหมอปืนเข้าใจใช่ไหมครับ
แต่ว่าพันตรีนพพรเขาเป็นนายทหารโภชนาการของค่ายกระสุนดินดำนะครับเขาคอยดูแลเรื่อง การกินอาหารการกินแล้วก็ควบคุมอาหารของนายทหารทั้งหมดนะครับ
อืม โอเค ถ้าอย่างนั้นผมจะลองให้หมอโบใช้วิธีการของพันตรีนพพรเขาดูแล้วกันนะครับ
เย้ ดีใจที่สุดเลยค่ะในที่สุดก็มีวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดียังงามครับผม
โอ้ยสวัสดีค่ะ
คุณหมอหมวด และก็คุณหมอโบครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ
วันนี้จะรับอะไรดีครับผม ทางร้านของเรานั้นมีเมนูพิเศษมานำเหนอครับผม เป็นสเต็กครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กเนื้อวัว เนื้อหมู เนื้อไก่ หมูหมึกกุ้งมีครบหมดนะครับ สำหรับคน no แป้งและ no น้ำตาลอยากกับหมอโบครับผม ไม่ตายแล้ว แต่ <laughs> สำหรับหมวดปืนนะครับ แนะนำนะครับ เป็นสเต็กเนื้อไหมครับ เป็นวัวตัวเมียนะครับ มาจากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่ผ่านตัวผู้ครับ เนื้อนุ่มๆแนะนำให้สั่ง2ก้อนติดกันเลยครับผม
แล้วทำไมผมต้องสองก้อนด้วยครับ
อ้าวผู้หมวดจะได้มีเนื้อคู่ไงครับอุ้ย
เนื้อสองก้อนเป็นคู่กัน
เอ
ไม่หาหรอกครับ
อ คุณขจรคะเดี๋ยวโบจะสั่งอาหารแล้วนะคะเตรียมสมุดกับปากกาพร้อมเรียงเอ่ย
มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอครับ
<laughs>
ไอเรื่องลายมือเนี่ยผมไม่เคยเป็นรองใครกี่เมนูบอกมาเลยครับผม
งั้นโบจะสั่งแล้วนะคะ
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่ง 1 2 3ไป
สองสาม ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ผัดไทยเกี๊ยวกรอบปลาหมึกชุบแป้งทอดหอยลายผัดฉ่ากุ้งแช่น้ำปลาต้มข่าปลาสลิดข้าวเปล่า3 จานชามะนาว1 แก้วทั้งหมดนี้ของโบคนเดียวค่ะ
จบ
โอ้โห นี่สั่งเยอะขนาดนี้แล้ววันนี้จะทานหมดไหมครับเนี่ย
น่าดีคุณ สั่งเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก็จุกตายพอดีผมว่าเก็บไว้สั่งตอนเย็นบ้างไหม
ไม่ต้องเพราะว่าตอนเย็นฉันคิดไว้แล้วว่าฉันจะกินอะไรบ้าง
ต้องครับผม <laughs> อันนี้มื้อเดียวใช่ไหมครับผมว่าแต่สองหนุ่มหล่อจะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ
อ๋อถ้าอย่างนั้นผมเอาเป็นข้าวเปล่าหนึ่งจานแล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งแก้วแล้วกันครับ
อือฮึ
เออไม่ได้นะคะ กับข้าวเมื่อกี้ที่สั่งมาเนี่ยโบจะกินคนเดียวค่ะ
นี่
หมอโบจะกินคนเดียว
ค่ะ
ตนีจริงๆ <laughs> น่ารักครับผม
ถ้าอย่างนั้นผมเอาเป็นข้าวผัดหมู1จานแล้วก็น้ำเปล่า1แก้วแล้วกันครับ
ข้าวผัดหมู1จานน้ำเปล่า1แก้ว
อ๋อแต่หมูขอไม่ติดมันนะครับไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ใส่น้ำตาลด้วยครับ
ตามนั้นครับ หมดครับ
ผมเอาเหมือนหมอคิมครับ
แต่ใส่ทุกอย่างที่หมอคิมไม่ใส่
ถือว่าถูกครับ
ผมต้องผัด2ครั้ง
ถูกต้องครับ
เพื่ออะไรไม่ทราบนะฮะ <laughs> เหนื่อยฟรีอีกแล้ว เอาตามนี้นะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยครับเมนูรอสักครู่ครับ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับ เมนูแรกคืออะไรครับ
ไม่จดไม่ทันหรอคะ
ไม่ทันจริงๆครับเราแต่กดลูกกิ้ง
ไม่ได้ โอ้ตายแล้วคุณขจรนี่ค่ะนี่ค่ะโบจดไว้ให้แล้วนี่ค่ะ
โอ้ยจดไว้แล้วก็ไม่บอกผมมาหลอกให้ผมจดเดี๋ยวไปตียึดความสวยซะเลย <laughs> เต็มที่ครับตามสบายครับผม
ค่ะ
จดไว้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะจะเปลี่ยนโต๊ะมาให้ใหม่แล้วอ่ะคราวนี้อย่าทำพังอีกล่ะ
เออ
โอ้ยหน้าตาอย่างกับปิ๊บถูกทุบ เฮ้ยพานบุญ มื้อนี้ฉันเลี้ยงแล้วกัน ขอโทษเลยนะเมื่อกี้ทำให้ตกอกตกใจ
ขอบคุณมากครับจ่าเท่ง ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมสงสารไอ้จ่าเท่งนี่แหละ โดนจ่านงอัดสน่วมเลยเมื่อกี้
ก็จะสิ ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวไปซื้อไอ้ ใบบัวบกแก้ช้ำในก็หายแล้วแหละ
ใบบัวบกขวดเดียวมันจะพอที่ไหน ถ้าจะฟื้นกำลังอ่ะต้องไอ้นี่
โอ้โหนี่พานบุญนี่ติดหวานถึงขนาดพกติดตัวตลอดไม่กลัวเบาหวานเลยเหรอ
หวานเหมือนที่ไหน ไอ้นี่เลือดงูเห่า ยาดองด้วยนะเนี่ย
ผสมเลือดงูเห่าเหรอ
ครับดองกับมือด้วยนะจ่าเท่งเนี่ย
โอ้เหรอ โอ้ฉัน คงไม่กล้ากินหรอกเพราะท่าฉันอ่อนด้วย และอย่างฉันว่ามันเป็นเรื่องความเชื่อมั้งมากินแล้วมันสู้ซ่าอะไรอย่างนั้นน่ะ
ลองสักหน่อยนะเดี๋ยวจะติดใจ
แมว
นะลองดู เดี๋ยวนะเชื่อผมดิ หน่อยนึง
พอ
เป็นไงบ้าง
แก้วเดียวมันจะรู้สึกเลยนะ อีกหน่อย
ไงแล้วบอกว่าจะติดใจ
โอ้ย แม่ร้อนท้องวูบวูบไปเลย เออนี่ มีติดตัวอีกสักขวดไปแล้วจะได้ไปกินที่ค่าย
โอ้โหจ่า ผมเหลือแค่ขวดเดียวเองนะจ่า
เหรอ เอา หาบุญ นี่ไม่เกี่ยวค่าจ้างนะ ไอ้ขวดนี้ฉันขอซื้อ500แล้วกัน
มันจะดีหรือจ่าโอ้โหกับข้าวมื้อนี้จ่าก็เลี้ยงผมเต็มที่อยู่แล้ว ถ้าผมรับเงินกับจ่านี่มันก็ดูไม่ดีนะ
แหมน้ำใจงามจริงขอบใจขอบใจกันนะ
งั้นจ่าเอาไป
โอเค ช่วงนี้งูแพงเลยนะครับ ขอบใจเอาทำบุญมา
อ่ะจ่า
อืม
นี่ หมอบัวเขากินเยอะขนาดเนี้ย หมอคิดมั่นใจอะคะว่าวิธีการลดความอ้วนของทหารน่ะเขาจะใช้ได้ผลนะคะ
คือ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ แต่ว่าดูหมอโบเขามีความสุขมากเลยจนผมไม่กล้าขัดแล้วเนี่ย
อ้าว สมหญิงกับหมอคิมอิ่มกันแล้วเหรอคะเนี่ย โบว่ากำลังจะสั่งเพิ่มอีกสัก2 อย่างเลยเอาอะไรดี เอาอะไรเพิ่มไหมคะ
โอ้ไม่ดีกว่า ไม่ครับ
ไม่ค่ะ
อิ่มแล้วเหรอ
อิ่มแล้วค่ะ
กินน้อยจัง อร่อยมากเลยนะคะวันนี้
แล้วครับ
อ้าวสวัสดีครับบดิปืนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนะฮะจะรับอะไรดีครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับของสดร้านเราหมดจริงๆนะครับทำได้เป็นบางเมนูเท่านั้นเอง
เอ้าทำไมล่ะครับลูกค้าเยอะครับถึงของหมด
ลูกค้าเท่าเดิมแหละครับ แต่ว่ามีแขกโต๊ะหนึ่งครับไม่รู้อดอยากมาจากไหนครับสั่งอาหารเต็มโต๊ะเลยครับผม สั่งอะไรบอกได้นะครับ
ครับ
ผู้พันนพรคะดินปืนนั่งด้วยกันก่อนสิหมอคิมสมหญิงนี่ไงผู้พันนพรนายทหารโภชนาการที่โบเคยเล่าให้ฟังอะค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้พันครับอันนี้หมอคิมเป็นแฟนของหมอจีโบครับ
อ๋อครับ
ส่วนนั่นสมหญิงครับเป็นพยาบาลอยู่ที่ค่ายกระสุนดินดำครับ
ไม่ได้เป็นแฟนใครด้วยนะคะโสดสนิทเลยค่ะ
ครับแต่ผมมีแฟนแล้วครับมีลูกหนึ่งด้วยครับ
มีลูกเลยด้วย
ผู้พันนั่งครับ
ครับผมครับ นี่
3 คนทานกันทั้งโต๊ะนี้เลยเหรอครับเนี่ยเยอะเลยนะครับ
ไม่ใช่3 คนหรอกค่ะ ถ้าแค่หมอคิมกับสมหญิงเนี่ยมีแค่ผัดมักกะโรนีเท่านั้นละค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่เหลืออยู่บนจานเนี่ย ของหมอโบหมดเลยค่ะ
โอ้โห นี่1 2 3 4 5 5 อย่างเลยเหรอครับ
นี่ยังไม่รวมข้าวเปล่า2 จานแล้วก็นมเย็นอีก2 แก้วเลยนะครับ
อ๋อ นี่หมอโบยังตั้งใจจะลดน้ำหนักอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย
ตั้งใจสิคะโบตั้งใจทำทุกขั้นตอนอันนี้ทำตามขั้นตอนแรกอย่างเคร่งครัดเลยนะคะก็อย่างที่บอกเลยค่ะคนเราถ้าเกิดทำอะไรอย่างมีความสุขทำตามใจตัวเองทุกอย่างแก้ไขได้
อ๋อครับ แล้วหมอโบยังจดรายการที่ทานไปหรือเปล่าครับว่าทานอะไรไปบ้าง
แน่นอนค่ะ เรียบร้อยค่ะทุกอย่าง อยู่ในเล่มนี้ค่ะ
ครับ โอ้โห ครับ ครับ
น่าจะมีอีกหน้าหนึ่งนะครับ
โอ้มีอีกครับ
น่าจะเป็นลิสต์ว่าของคาวของหวานนะคะ
นี่ของหมอโบคนเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะทำตามที่บอกค่ะจดทุกอย่าง
ครับผม โอ้
แต่ก็หมดว่ะ <laughs> นี่แหละ คิดให้โทษคนอื่นนะสุดท้ายนะทุกมันก็ย้อนมาหาตัวเอง
ทำไมจ่าเท่งถ้าพูดอย่างนี้อยากโดนอีกเหรอ
เฮ้ยไอ้อ้วน บังคับตัวเองที่ว่าไม่หอบได้ไหม
จ่าเท่งผมถามจริงๆเลยนะครับโดนจ่าโหน่งเนี่ยจัดชุดใหญ่สักขนาดนี้ทำไมจ่าเท่งยังเดินอยู่ได้ครับ
สมุนไพรไทยไม่ต้องศึกษา
อะไร
ได้เลยฟิตเปี้ย เนี่ยแม่พูดแล้วเปรี้ยวปาก บ้อง กินแล้วอารมณ์ดีด้วย
โอ้โห กึบเลยเนี่ย
อะไรวะเนี่ยจ่าเท่ง
สมุนไพร
โอ้ถ้ากินแล้วเป็นงี้ไม่กินดีกว่า โอ้โชว์โชว์โชว์
มันทำมาจากผสมเลือดงูมาไงแบบ
โอ้ ก็เลยโชว์พระ เลือดงูเลือดงูนี่จ่าเท่งแต่ถ้าอยากจะโชว์งี้นะลาออกจากทหารนะแล้วไปเป็นดารานักแสดงเลยโอ้ acting ดิจ่าเท่ง
แต่ผมว่าจ่าเท่ง ไม่แสดงแล้วครับจ่าโหน่ง
ไอ้จ่าเท่ง
ไปจริงๆไหมเนี่ย
จะล้อเล่นอะไรเนี่ยเฮ้ยยศกำลังจะกัดลิ้นแล้วเอามือแหกปากแล้วเร็ว มึงไม่น่าเจอกูเลย ทหาร เอ้า พาจ่าเท่งมาโรงพยาบาลเร็วเร็วจับไว้ เฮ้ย เฮ้ย ไปเร็วพาไป เฮ้ยยังโห งูอะไรวะเนี่ยเฮ้ย
งูอะไรอ่ะ
ขู่พ่อเลยอ่ะ
งูเห่าวะฮะ
ถ้าเห่ากูต้องหนวกหูแล้ว ผมไม่รู้นะ
อยู่คนเดียวไม่ได้แล้วล่ะ
วิ่งแบบวิ่งเร็วๆหรือว่าวิ่งแบบเหยาะๆครับ
วิ่งแบบเหยาะๆค่ะ แล้วก็มีแบบแหย่ๆด้วยคือถ้ารวมกันเป็นวิ่งแบบเหยาะแหย่เหยาะแหย่ค่ะ
ผมไม่ได้กลัวเข็มครับ
อ้าวแล้วกลัวอะไรอะคะ
กลัวผีครับ
แต่ยังไงซะเนี่ยก็กลับวันนี้ไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่ารถที่มารอรับจ่าเท่งเนี่ยเขาเพิ่งไปส่งศพคุณป้าที่เตียงข้างๆเมื่อกี้นี้เองอะค่ะคุณตายสดๆใหม่ๆเลยค่ะ
เมื่อเช้านี่เอง
เอาคุณหมอ เฮ้ย
วันนี้จะบอกรักเธอตอนเที่ยงตรง